สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนนะครับ ตัว ไอ ดี ของ line at ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเราสมัครกันไปแล้ว เราก็จะเห็นว่ามันเขียนว่า แอท เอ อี อาร์ เจ็ดหกหกศูนย์ เจ ที่มุมซ้ายบนข้างๆรูปนะครับ จะเห็นว่าข้างใต้คำว่า minted image นะครับ จะเขียนว่า แอท เอ อี อาร์ เจ็ดหกหกศูนย์ เจ ซึ่งเป็น ไอ ดี ที่จำยากมาก เราอยากจะโฆษณาให้กลุ่มลูกค้าของเราแอดเราได้นะครับ เราก็ควรจะเปลี่ยนตรงนี้ เป็นชื่อแบรนด์ของเรา วิธีการง่ายๆครับ มี สอง ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เข้าไปที่ line ครับ วิธีการแบบนี้ ในการซื้อ PremiumID เนี่ย เราต้องเสียเงินปีละประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ หรือประมาณ ห้าจุดเก้าเก้า เหรียญ ข้อที่หนึ่งก็คือเข้าไปที่ Line Pay ปุ่มตรงกลางนะครับ เพื่อจะแอดบัตรเครดิตการ์ด นะครับ เมื่อแอดบัตรเครดิตการ์ดเนี่ย ก่อนจะแอดบัตรเครดิตการ์ดทาง Line Pay ก็จะให้เราใส่ password หรือว่า Touch ไอ ดี ก่อน สำหรับคนที่ยังไม่ได้แอดบัตรเครดิตการ์ดก็สามารถกด add new card นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลลงไป เมื่อกรอกครบก็เลือกคำว่า add credit card ข้างล่าง นะครับ เมื่อ add credit card เรียบร้อย สเต็ปที่สอง ไปที่เบราว์เซอร์นะครับ เปิด Safari ขึ้นมา เลือกเบราว์เซอร์แล้วพิมพ์คำว่า business ขีด store นะครับ line me พอเข้ามาปุ๊บ Line จะให้เราล็อกอินด้วยอีเมลนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้าไป เราก็จะเจอ Account line at ของเรานะครับ อันบนคือ line at ที่ผมซื้อ PremiumID แล้วนะครับ เขียนว่า at my digital partner อันล่างคืออันที่ผมยังไม่ได้ซื้อ PremiumID นะครับ เขียนว่า at aer เจ็ดหกหกศูนย์ เจ ผมจะยกตัวอย่างอันล่างนะครับ คลิกเข้าไปที่อันล่าง มี สอง บริการในที่นี้ที่แนะนำนะครับ บริการที่ หนึ่ง คือ PremiumID ครับ เราจะเสียค่าใช้จ่ายนี่นะครับ ห้าจุดเก้าเก้า เหรียญต่อปี ถ้าใครต้องการจะเปลี่ยนก็กดตรงนี้ purchase นะครับ เขาก็จะเด้งไปหน้าที่เป็นการยืนยันการสั่งซื้อ สอง นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะส่งข้อความถึงคนที่เป็นเพื่อนๆเราอยู่ใน line at เนี่ย โดยแพ็กเกจฟรีเนี่ยส่งได้ หนึ่งพัน ข้อความต่อเดือน นะครับ แต่ถ้าเราคลิกตรงคำว่า monthly plan ตรงนี้นะครับ เราจะสามารถอัปเกรดฟรีนะครับ ซึ่งตอนนี้ line ยกโปรโมชั่นนี้ให้ถึงปีหน้าเดือนสาม สามารถส่งข้อความได้ถึง ห้าหมื่น ข้อความต่อเดือน นะครับ ก็แค่กด purchase ตรงนี้เข้าไปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สอง ขั้นตอนง่ายๆ add Line Pay นะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ซื้อ PremiumID นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย ติดตามรายละเอียด เคล็ดลับการตลาดออนไลน์เพิ่มเติมได้นะครับ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มายดิจิทัลพาร์ทเนอร์ ขอบคุณมากครับ